สวัสดีครับวันนี้ผมช่างกุญแจเอชินนะจะมารีวิวการโปรแกรมดอกตัวนี้นะครับ เป็นนิสสัน TIDA นะครับ เป็นแฮชแบ็ก5ประตูนะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่า เหลือกุญแจดอกเดียวนะครับ ต้องการทำเพิ่มตัวนี้เป็นกุญแจ keyless smart bridge นะครับ อยากรู้ยังไง smart bridge ตามเข้ามาครับมาใกล้ๆก่อนนะครับ กุญแจ smart bridge นะครับ เราจะวางตัว original ไว้ก่อนเนื่องจากว่ามันจะกวนกันนะวางไว้ตรง Raptor ก่อนนะครับที่ตามเข้ามา ตามเข้ามาเลยใกล้ๆนะครับ กุญแจตัวนี้สามารถบิดนั่นหมายความว่าเหยียบเข้ามานะครับ มันจะมีตัวบิดอยู่ตรงนี้นะครับ แต่กุญแจไม่ต้องเสียบใกล้ๆก็บิดได้เลยนะครับ นะครับ เรียบร้อยนะครับ ตัวที่เราโปรแกรมขึ้นมาใหม่นะครับ เนี่ยนะครับ ก็เรียกว่า smart bridge มาปุ๊บก็เหยียบเบรกบิด on ติดเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปเราจะ test ตัวระบบ central lock นะครับ ปิดประตูนะครับ กด ล็อก unlock touch ที่ลูกยางได้เลยนะครับนี่นะครับ กดปุ๊บมันก็จะลั่นนะครับ กดอีกทีนึงนะครับแรงๆลั่นแล้วนะครับล็อกนะครับ กดอีกทีกดล็อกนะครับ เป็นอันว่าเรียบร้อยในการทำ smart bridge ของนิสสัน TIDA นะครับ ปี 2009 ถ้าลูกค้าท่านใดมีปัญหาเกี่ยวกับกุญแจสามารถติดต่อเราได้ที่ 0955636282 นะครับ ช่างกุญแจเอชินบริการทั้งในและนอกสถานที่ขอบคุณครับ